วันนี้นะคะหลังจากที่น้องนุกธนดลนะคะ ได้ป่วยกระทันหันและอิด admit ที่โรงพยาบาลนะคะ คอนเสิร์ตวันนี้ก็เลยมีน้องปายปายนะคะ ขึ้นแสดงคนเดียวนะคะอ่ากำลังใจดีขนาดนี้พรุ่งนี้ก็หายแล้วนุกเอ้ยนะคะ อันนี้คือวิดีโอคอลร่วมร้องเพลงส่งกำลังใจให้น้องนุกธนดลนะคะ น้องปายถือโทรศัพท์ แล้วก็หันไปให้พี่พี เอฟ ซี ดูน้องนุกธนดลนะคะ พี่พี เอฟ ซี ก็ร่วมร้องส่งกำลังใจนะคะ อันนี้คือน้องนุกนะคะ ดู น้องปายแสดงคอนเสิร์ตอยู่นะคะ วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรมาแยกคุณสองคนได้ เพราะ เพราะคุณสองคนรักกันมากขนาดนี้ นุกธนดลปายปายโอริโอนะคะ น้องนุกธนดลนะคะได้ชูมือขึ้นนะคะ บอกรักน้องปายปายโอริโอลูกว่า I love you นะคะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีอะไรแยกเขาสองคนได้นะ เพราะว่าเขาสองเขาสองคนคือห่วงใยกันมากๆนะคะ นี่น้องนุกธนดลนะคะ บอก I love you นะคะ ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ที่วิดีโอคอลกันอยู่นะคะ แล้วน้องปายปายโอริโอแล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี ก็ร้องเพลงส่งกำลังใจไปให้น้องนุกธนดลนะคะ คือน้องนุกอะเขาห่วงน้องปายมาก เพราะว่า น้องปายขึ้นเวทีคนเดียวนะ ห่วงการแสดงห่วงนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างให้กำลังใจ น้องปายแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีก็ให้กำลังใจน้องนุกธนดลที่ admit อยู่โรงพยาบาลว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เอาอยู่นะคะ ทีนี้น้องนุกธนดลก็คอยเฝ้าเป็นกำลังใจให้ปายปายโอริโอในการขึ้นเวทีนะคะ อืมนะคะ น่ารักมากๆทุกคน อันนี้ กำลังใจดีๆ อันนี้นะ คุยกันนะ บอกว่าเออเดี๋ยวก็หายแล้ว หายไวๆนะนุกเนี่ย คือ วิดีโอคอลให้กำลังใจกันตลอดนะคะ อืม แล้วก็บ่นให้บัดดี้บอกว่าบอกแล้วว่าอย่าเตะฟุตบอลเยอะ เอ็นดูนะคะบ่นให้คนป่วยแล้วหนึ่งนะคะ เมื่อวานน้องนุกธนดลบ่นให้น้องปายเรื่องขับรถ วันนี้น้องปายบ่นให้น้องนุกเรื่องเตะบอลนะคะ ทุกคน อ่า บอกแล้วว่าอย่าเตะบอลเยอะนะคะ พี่พี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกว่าน่ารักมากหายไวๆเป็นกำลังใจให้นะ อ่า จะร้องอยู่คนเดียวก็เขินด้วยเนาะปาย ได้กำลังใจจาก คนสำคัญแล้วหายไวๆนะนุกนะคะ เขินก็เขินห่วงนุกก็ห่วงโอ้ยชีวิตนะ ปายเธอน่ารักมากห่วงพี่มากใช่ไหม อ่า ช่วยกันร้องหน่อยเร็วน้องปายห่วง น้องปายเขินนะพี่พี เอฟ ซี ก็แซวนะว่าเออโอ้ยเอ็นดูคนป่วยและคนให้กำลังใจพรุ่งนี้ก็หายแล้วนะคะลูกชาย น้องปายเก่งมากลูก พี่พี เอฟ ซี ก็น่ารักกันทุกคนเลยนะเนี่ยมันเป็นความน่ารักของด้อมนุกปายนะคะ คือก็จะห่วงใยกันอยู่ตลอดตลอด ไม่เป็นไรนะคนโก้เดี๋ยวก็หายนะคะ ทุกคนเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วว่า เขาห่วงใยกันขนาดไหน คนโก้ห่วงปายปายโอริโอปายปายโอริโอห่วงคนโก้ แต่ทุกคนต่างก็ต้องทำหน้าที่ให้ลุล่วงไปตลอด ดูว่าเขารักกันขนาดไหน ทุกคนแสดงออกมากเลยวันนี้เห็นไหม I love you นะคะ ส่งให้ I love you นะคะ คือคือการกระทำอะเขาไม่ได้แบบปิดบังอะไรเลยนะ อ่า ทุกอย่างก็แต่น้องปายอ่ะก็จะเขินๆนะ แต่น้องนุกคือไม่เขินเขาคิดยังไงเขาเขาเขาพูดออกมาเลย เมื่อวานเขาก็บอกว่าห่วงและก็ห่วงมากนะคะ แล้ววันนี้ก็คือเนี่ย I love you เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพชรด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะ มาอัปเดตอาการของนุกธนดลเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ